น้ำตาไหลเลยเหรอคะพี่น้ำ
ปลื้มเลยปลื้มมากประทับใจจริงๆโปรแกรมที่ทำเนี่ยมันได้ผลกับเรา
จากสาวนะคะที่ไม่มั่นใจในการส่องกระจกอยากดูเลย
ไม่อยากดูตัวเองในกระจกเลยรู้สึกว่ารูปร่างเรามันอ้วนขึ้นอ่ะ
วันนี้ค่ะมีความมั่นใจในการแต่งตัวมากยิ่งขึ้น
ลดน้ำหนักได้ดีน่าจะถึงสี่โลแล้วล่ะประมาณเดือนเดียวเองนะ
เดือนเดียวสี่กิโล
ใช่ใช่ ตอนแรกก็คิดว่าจะมาดูดไขมันก่อนคุณหมอบอกว่าแนะนำให้พี่ลดน้ำหนักก่อนให้เข้าที่แล้วค่อยดูดไขมันส่วนเกินที่เราไม่ชอบออกเครื่องมือทันสมัยปลอดภัยแน่นอนค่ะตรวจละเอียดนะคุณหมอแนะนำหลายๆเรื่องทำให้เราลดน้ำหนักอะได้ลงจริงจากเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ก็เหลือเจ็ดสิบสามดีเยี่ยมแล้วก็เยี่ยม